สบายดีสบายดีสุผู้สุคน พบกันคือเก่าอีกแล้วกับซ่องบ่าวขวัญปะลุงเอ้ย
น้องเว้ยสุขุทุกคน
กินข้าวนำกันปะลุงมื้อนี้
สบายดีป่าลุง
จะได้บ่แม่ไอ้เพิ่นสิไปเอา
จักนอนอยู่ในใจ
<laughs> พอแล้วเอ้ย
เขาบอกไปหาเรื่องเอาหำ
แม่น้องไข่ดาวปะลุง
ไก่บ้านยังตัวเดียว
มาแถวนี้ครับ
ก็ไก่ก็ได้คือว่าไก่ก็บุก็เรื่องวะ กินเลยแหละ สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วว่ามัน
เอื้อย
กินแล้ว
ย้อมผมมาใหม่เลยเนาะ
เป็นผมขาว
หากยังบ่ทันได้กินหากข้าวบ่หิว
พร้อมกันบินไป จะไปที่ใดไก่
เดือนแจ้ง
เดือนแจ้ง
ง่าพุ
จะเอาบินไป
มาแล้ว
อ้าว อ้าว อีกแล้วเนาะ
ไปยังบ่น้องครีม
น้องครีม
มึงย่างหัวอย่างเงี้ยก็
นั่งกินข้าวมาอยู่
กินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย
โอ้ย
สิไปเอาบ่ไก่ค่ะ จัก
บ่แล้ว พอแล้ว
ไปก็เริ่มไป
เฮ้ยจ้ะ พอบ่
พอแล้ว เออ พอแล้ว
แม่กันนะไปหาหมูเพ่งหนึ่งคนอ่ะ
ก็งางอบ่กะ
กินได้นั่งเลยนะ ลงไปนั่งพักก่อน
มันหวานค่ะ
ลูกชายก็หายเพราะลูกชายปะลุงเอ้ย
ตกใจเสียงประตูดังบ่
เข้มเนาะ กินน้ำตกนะ
ใส่สารน้ำมันน่ะแม่
อันยัง
นี่น้ำมัน
ปาด อาหารมื้อนี้ปะลุงเอ้ย
บ่ได้ค่อยแจ่วบ่
ลาบซอยแล้วก็ต้มปลานิล
แจ่วมาสวน
พ่ออีกรอบตัวหนึ่งบอกเอาตัวเดียวกับพ่อ
อยากเค็ม
มากินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย
น่ะพอออกมา
ฟ้าอยู่ไหมเข้าใจ
น้ำจุ่มบ่
อ้ายเพิ่นกำลังคั่วไก่ปะลุงเอ้ย
ปลาเห็ดแล้วบ่ได้ว่ะ
กำลังเฮ็ดกับข้าวในเวียกเฮือนนอกอยู่เจ้า กำลังคั่วในกินอยู่เจ้า
คั่วไก่
โดย
เสร็จเมนูยังเอื้อยนี่
ต้มไก่แกงไก่ลาบปลา
ต้มไก่แกงไก่ลาบปลา
โดย
ไก่ดำเจ้าจับได้มาเลยนะพ่อ บ่เว้าไก่เว้า
นั่นนะยายไปเอามาให้เวียกเฮ็ดเวียกนอกนะเชื่อข่อยนะ
โอ้ยพอแล้วเอ้ยเว้าไก่ผู้ดำเจ้าน่ะเจ้าบ่ได้มาเลยเนาะ
เอามาแล้ว
เออมาบ่
มานอนอยู่แล้ว บ่ได้เอามา บ่ได้เอามาเอามาแล้วเอามา
เออเออ
มาทุกตัวแล้วมัน
บอกใครแม่งว่าแต่เล่นเนี่ยว่าห้าสิชอบไปเอา
แม่น
ไปเงี้ยเบิ่งไป
ไปเยี่ยงเอาโลดนะไปเอาโลดนะ
บ่เอ้ยบ่บ่บ่ นี่นี่
เงี้ยเอา
น้องโอ้ยเชื่อข่อยนะ
นั่นนี่ก็มีเอ้ย
เฮาก็ยังน้อยก็
แม่น
เฮ้ยสบายดีพี่น้อง
บ่าวบุญเพ่งปะลุงเอ้ย กำลังคั่วไก่ว่าซั่น
ผักไก่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีน้อง
เพิ่นอารมณ์ดีปะลุง
เป็นหวัดเป็นไอจังว่าโอ้ยบ่สิจากอยู่เลย ขาดอันนี้
พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะเกียมต้อนรับแขกมื้ออื่นเนาะ คือสิเบิดแหละนอนบ่าวบุญเพ่ง
จักแล้ถามข่อยเนาะ
คือสิเบิดสำเร็จแล้วเนาะข้อยว่า
แม่น เบิดก็ว่าเบิด
พอ
คันนั้นกันเหมือนกับไปเอาอีกเนาะ
แล้วเออ
โอ้ยพอแล้วได้เฮาว่า
เออเพราะว่าไก่ตัวนี้มันฉ่ำกว่าหอนไก่ช่องโตน่ะ
แม่น
ยามเที่ยง
ไก่ยังเป็นบ่าวอยู่แล้วนี่
เลย
มันใหญ่ได้ตัวนี้
อืม
ช่องโตน่ะมันเนาะ
บัดคู่เพิ่นน่ะยังน้อยๆตัวเฮาให้เจ้าเบิ่งเจ้าว่างามบ่ได้อ้าย
อ๋อไก่ตัวเหลืองน่ะบ่
เออเฮาว่าอยากให้เจ้าตัวนี้น่ะสิเปลี่ยนเอา
โดย โดย อันนี้บ่เอาก็อย่ามันนี่ มันบ่สะอาด
อืม แม่นอ้ายแม่น
สะอาดบ่เอา
พ่อน้องไข่ดาวปะลุงเอ้ยเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยบ่าวขวัญ มาต้อนรับแขกเนาะ ส่วนแม่น้องไข่ดาวเพิ่นก็มาเป็นเชฟปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาเป็นเชฟ
มาเห็ดแนวกินใส่น้องอะไร
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นนะ
สิแกงไก่พี่น้องเอ้ย
สองหม้อเลยเนาะ
โดย
อันนี้สิเฮ็ดหยังเอ้ยตัว
อันนั้นนะอันนั้นสิต้มปลา
ข้างนี้เด้
แกงไก่
แกงไก่หม้อยักษ์เลยปะลุงเอ้ย <laughs> ฝีมือแม่น้องไข่ดาว
<laughs> คงสิเต็มหม้อ
มาลดลุ้นรสส้มกันปะลุงเอ้ยว่ามันสิแซ่บส่ำใด
โดย
อันนี้คือปลาสิต้มตัวนี้บ่เอ้ย
นี่ตัวนี้สิต้มตัวนี้ไก่สิแกงนี่
อันนี้สิแกง
เออยังรอให้น้ำมันเดือดอยู่
แกงใส่มะฮุ่งบ่เอ้ย
โดย
ร่อนแล่นใส่น้ำใส่บ่ครับ
บ่
มันอืดบ่
มันสิอืดเพื่อเฮามื้ออื่นพอเฮากินเนาะเฮาไปแกงกินแล้วเฮาไปมาปะ
แม่นความเอื้อยเพิ่นได้
บ่ใส่แต่นี่ก็พอ
ปะลุงเอ้ย ตอนมะฮุ่งหรือว่าหมูขาวเฮานั่นแหละ
หมูขาว
แม่นหมูขาว
ไก่หมูขาวไก่เขียว
ไก่อันนี้คือไก่ปะลุงเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ด ไว้ผูกแขนเนาะ
โดย
ผูกแขนน้องมวยเพิ่นออกจากกรรมต้อนรับ น้อง วาคิมปะลุงเอ้ย แม่น้องนุ่นหน้าเพิ่นก็ขอมาอยากได้เสื้อหัวขาดว่าซั่น ก็จักสิได้หรือบ่ได้ก็มาลุ้นรอส้มกันปะลุงเอ้ย
เสื้อหัวขาด
แม่น
อะไรเสื้อหัวขาด
อืม
บ่ได้จักเลย อ่ะต้องใส่หม้อแกงเองอยู่ ใส่ได้ไหม ใส่คือการใส่สม
เนื้อไก่ลาดครับปะลุงเอ้ย
ดูหนากินบ่พี่น้อง
น่ากินขนาดเลยไก่ลาด จับบ่ได้ตัวหนึ่งบ่บุญเพ่งเพิ่นว่า
โอ้ยนั่นแหละคันแม่นว่าเว้าแต่น่ะเอื้อกันแล้วเสียนะเอื้อก็เอามาพร้อมเลยแหละ
เพราะว่าเราไปเห็นไก่เอื้อยเพิ่นแหละมันหากออกแม่ให้ลูกมันหากัดยังบ่หลาย
โดยไก่
ก็อยากให้เพิ่นน่ะ
ไก่สามแม่
แม่นไก่ซ้ำแม่ก็อยากให้มัน
หาก็ได้ลูกแม่เดียว
ออกแม่ให้ลูกถ้าแม่นหลายเราก็สิไปเอานำเพิ่นอยู่ดอกคันแม่นประมาณ6-7ตัวก็ได้ ให้ไปเห็นไก่เพิ่นยัง
ไก่นี่ก็น้องแหละอาหารไปเลี้ยง
<laughs> มันยังบ่หลายปะลุงเอ้ยคันสิไปเอาของเอื้อยก็ย้านมัน แนวไก่เพิ่นก็บ่หลายไก่เฮาบัด มันหลายอยู่แต่มันก็ คือป้าลุงเห็นนี่แหละมันยังบ่สมบูรณ์นะเอื้อย
โดย
เฮาก็อยากให้เอื้อยเพิ่นเลี้ยงไก่ไว้เสียหลายคันมันหลายก็น้องก็สิไปเอานำอยู่ดอก
<laughs>
<laughs>
เออ
อันนี้ไปเอามาก็เอื้อยบัดสิบ่ได้เลี้ยงที่บ้านนี่มันสิเบิดก่อน
<laughs> กะอย่างนั้น
เอื้อยเพิ่นก็ให้บ่าวขวัญไปเอาหั้นแหละ กับอ้ายเพิ่นว่าอยากซอยขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆมันเฮาก็ คิดใส่เอื้อยหั้นน่ะย้านมัน ไก่มันพวกไข่พวกอิหยังเฮ้ย ไก่เอื้อยบัด2-3โตหนึ่งปะลุงเอ้ย
ตามตู้
3โต
ต้มปลานี่บ่อยากใส่สมหลายเพราะว่าอยากอันใส่อันนี้เด้
ใช่แล้ว
เฮ็ดลาบซอยเด้
เออ
กับใส่สม
ลาบซอยนะเฮ้ยอัน ให้น้ำมันอันนั้นแน่จังใส่มันจัง อันนั้นคันเฮาเป็นให้น้ำเย็นแล้วมันดิบ
เออก็มื้ออื่นพุ่นได้จัง
ถ้าแม่นอยู่เฮาอุ่นน้ำร้อนๆเฮาเทลง
จะได้กับมื้ออื่นพุ่นแหละปะลุงเอ้ยเฮาจั่งสิได้
เออบ่ฮู้ไปหาเบิ่งอยู่นอก
มื้ออื่นเช้าพู้นแหละ
ไว้ย่อหับแขกเนาะกะเกียมไว้คันแม่นเฮาสิกะเกียมมื้ออื่นมันสิบ่ทันเด้บาดนี้
กลางคืน บ่ทันบ่ทัน
ไปเสียวให้
ลูกหลานหลายปะลุงเอ้ย
โอ้ยบ่ว่า
จะได้ก็ขอโทษขออภัยนำ ตามประสาเด็กน้อยเนาะ
โอ้ยตามใจหน่อยแต่ลูกเขาน้อยน้อ่งอ้ายน่ะยังบ่ได้จักที่อีหยัง
แม น ลูกบ่าวขวัญก็จักสิดื้อหรือบ่ดื้อมารอลุ้นรอชมกัน
ว้ายแน่นอนเลยแหละ
แต่นี่ นอนได้เดี๋ยวนี้ มื่นตาหักบ่หาย เดี๋ยวนี้ได้เพิ่นบ่ได้นอนนะเพิ่นนอนเบิดมื้อเด้มื้อนี้
เออ บัดเพิ่นสิฮู้บัดเพิ่นเห็นไผพูนตาเพิ่นแจ้งบัดออกไปเดี๋ยวเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองไปแล้วก็เออเห็นไผแล้วก็นอนเบิ่งไผดินแล้วบัดนี้
แม่น <laughs>
ดื้ออยู่แล้วแหละบางหำนะมันผู้เดียว นี่แน่นอนแหละ
มาทางพ่อครัวเฮาก็ต่อปะลุงบาดนี้ พ่อครัวเฮาก็ยัง
เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เสร็จแล้วบ่
โดย
บ่บุญเพ่งว่าเสร็จเป็นเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวก็จะไปเข้าการเข้างานนี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่บุญเพ่งเพิ่นมีการมีงานหลายปะลุงมื้อนี้ <laughs> ก็พอน้องไข่ดาวเพิ่น
โดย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 
มันคอยอยู่แล้วเอามาเยี่ยงไพ่เมื่อกี้นี่มันไพ่เบิร์ด
มา
ไพ่เบื่อ เอานี่ของตัววาง เออ เฮ็ดหยัง แม่ลูกสาวนะ
มาทางนี้ก็ต่อปะลุงบาดนี้ ทางกองไผ่เฮา พากระทิงไผ่มันย่ำหนาวเด้เนาะ พ่อใหญ่เพิ่น
แม่นนะสบายดีพี่น้อง
แล้วก็ ผัวสาวซุย เบาใจเพิ่นก็มาจอบลานทรายปะลุง
มารอเล่นมาเล่น
ยามหนาวเฮ้ยเนาะ
แม่นนะ
อากาศนี่โอ้ย
ใช่น้อย
จอบน้องว่าครีมปะลุงเอ้ย มื่นตาบ่มีให้เดี๋ยวนี้มื่นตาตลอดเพิ่นนอนอิ่มแล้วเด้ พอมาฮอดนี่ก็สมาพระควรและปะลุงเมื่อควันกสิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี